จ้ากรรมนายเวรนะคะ มีจริงๆไหมคะ เจ้ากรรมนายเวร
ไม่มี คำว่าเจ้ากรรมนายเวรของเราเนี่ย เราชอบไปจินตนาการว่ามันเป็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 นผู้ที่ดลบันดาล ให้เราชีวิตล่มจม ให้เราชีวิตเจริญ ช่วงนี้เขามาเอาคืนแล้วก็ลำบากหน่อย ช่วงนี้ไม่มาชีวิตดีแสดงว่าเขาไม่ได้มาส่งผลไม่ได้มาเอาคืนชีวิตเรา อันนี้เข้าใจผิด คำว่าเจ้ากรรมอ่ะมันเจ้านะมันขึ้นชื่อว่าเจ้าคือผู้ดลบันดาลนะนายเวรคือนายบังคับบัญชาการในผลของวิบากกรรมได้เลยแต่ความเป็นจริงพระพุทธเจ้าใช้คำว่าผู้ผูกเวรผู้จองเวร ผู้เวรจองเวรคือผู้คนจองร้านจองผลาญเรา เช่นเพื่อนในบริษัทเรามันเกลียดเรา มันไม่อยากให้เราได้ดีมันก็ใส่ร้ายป้ายสีเราขัดขวางเราให้เราไม่ได้รับความเจริญเนี่ยเรียกผู้ผูกเวรผู้จองเวรมันตามจองร้านจองผลาญเราไม่ใช่สิ่งลี้ลับเป็นสิ่งที่เรามองเห็นนี่แหละ สิ่งที่มันไม่สามที่สิ่งที่มันสามารถทำอันตรายแก่เราได้ใส่ร้ายป้ายสีเราได้ใส่ความเราได้เนี่ยเรียกว่าผู้จองเวรผู้จองเวรผู้ผู้ผู้จองเวรผู้ผูกเวร เพราะฉะนั้นไอ้ที่โดนบันดาลเนี่ยไม่มีไอ้เจ้ากรรมนายเวรแบบที่เราเข้าใจแบบนั้นไม่มี
แล้วที่เหมือนมีบทสวดขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรพวกเนี้ยค่ะ ที่แบบเป็นบทสวดที่มีมานานไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีเพอร์เจอร์ เพอร์เจอร์ทั้งหมดเพราะเขาไปเข้าใจแบบผิดๆไงคิดว่าเจ้ากรรมนายเวรสามารถดลบันดาลให้ชีวิตเขาเป็นไปตามความต้องการได้แต่ความเป็นจริงมันเป็นอะไรไม่ได้เลยมันไปคิดเองเออเองแล้วก็เลยไปแต่งบทสวดมนต์ขึ้นมาคิดว่าชีวิตเรามีคนเรามีความความเห็นผิดอ่ะคิดว่าชีวิตมีความทุกข์เพราะมีสิ่งนี้ดลบันดาล